รีวิว ID ที่ผมใช้เวลาเล่น 100 วัน <coughs> เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะฮะและในวันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาทำการรีวิว ID เป็นครั้งแรกและก็เป็น ID ที่เพิ่งจะครบ100วันอีกด้วยและเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่นั้นก็เป็นเซิร์ฟ594ผมเล่นเซิร์ฟนี้มาตั้งแต่วันที่1มิถุนายนแล้วนะฮะจนตอนนี้มันวันที่10กันยายนแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันครบ100วันผมก็ไม่ได้ทำคลิปรีวิวมานานมากๆแล้วนะคุณผู้ชมล่าสุดเลยก็น่าจะเป็นคลิปนี้ที่ผมยังเล่นอยู่กับคุณกายหงิดและมันก็เมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมโคตรจะนานแต่ว่าในวันนี้เราก็จะมารีวิว ID กันอีกสักทีนึงกันละกันเอาละฮะแต่ก่อนที่คุณผู้ชมจะรับชมคลิปกันต่อก็อย่าลืมใช้เวลาอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยจากผมแล้วก็ไปรับชมกันเลยมาฮะคุณผู้ชมเราจะไปกันที่ตรงนี้กันเลยที่แรกก็คืออันดับนั่นเองแล้วซึ่งอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนี้ก็คือคุณอีซี่แมนที่พลังโคตรจะเยอะและก็ปั้นตัวได้โหดมากๆและก็น่าจะเติมโหดอยู่เหมือนกันดูครับพลังคุณอีซี่แมนเนี่ยล่อไป45ล้านแล้วสุดจริงๆชายคนนี้ส่วนพลังของอันดับ2เนี่ยเขาจะเป็นคนเวียดนามนะคุณผู้ชมพลังเขาก็28ล้านนะครับไม่รู้ว่ากักพลังอยู่หรือเปล่าซึ่งเซิร์ฟ5 ก็ 4ของเราเนี่ยนะคุณผู้ชมมีคนเวียดนามเนี่ยมาเล่นเยอะมากเลยนะฮะอันดับ3นะคุณโปรแกรมอันดับ4คุณมาริโออันดับ5คุณจัสเจอันดับ6กับ7ก็จะเป็นกิวเวียดนามหมดเลยนะครับส่วนอันดับ8ก็เป็นคุณซันนี่หลิวแล้วอันดับที่9ก็คือ ID ของเราเองฮะที่พลัง20ล้านติดอยู่อันดับที่9ของเซิร์ฟตอนนี้อย่างเท่เลยใช่ไหมแล้วก็กิวเราเนี่ยยังอยู่อันดับ1ของเซิร์ฟอีกด้วยเห็นไหมคุณผู้ชมจะมีกิวเวียดนามเนี่ยเยอะมากกิวที่2กับที่3เนี่ยเป็นของเวียดนามหมดเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับตัวละคร meta ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ในทีมหลักว่ามีตัวอะไรบ้างทีม meta หลักของผมก็จะมีตามนี้มีตัวระดับ UR ทั้งหมดนะครับ5ตัวกับ SSR+ 1ตัวซึ่งตัวที่ผมพลาดไปไม่ได้สุ่มเนี่ยก็คือเจ้าเมลสกาดนะเพราะว่าตอนนั้นเรามีตัวดำไม่ครบ180ใบก็เลยไม่อยากเสี่ยงฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยผมปั้นยังไงบ้างพลังของผมที่เล่น100วันในเซิร์ฟนี้นะครับมีทั้งหมด20ล้านใช่ไหมคุณผู้ชมจำ100วันในคลิปก่อนได้ไหมที่ผมเคยทำไว้เนี่ยอันนั้นเนี่ย150กว่าวันนะพลัง16ล้านแต่ ID นี้ครับ100วันพอดีเป๊ะๆพลัง20ล้านห่างก็ต้อง50วันใช้พลังยังเยอะกว่าอีกด้วยสำหรับการเติมเงินในวันนี้นะครับผมก็จะทำการเติมแพ็กสุ่มมาเชิญจำกัดเวลาซึ่งมีมูลค่าประมาณ69บาทนะถ้าเราไปเติมกับร้านเติมเกมเนี่ยมันก็จะถูกไปอีกไหนๆเราก็เล่นมาครบ100วันละหวังว่าเขาจะให้ของดีเรามากันบ้าง ฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นตัวบั๊กครับคุณผู้ชมดูคืออะไรครับเนี่ยผมกดคลิกซื้อไปทีเดียวตัวจาก50ใบเพิ่มมาเป็น62เท่ากับผมได้12ใบเหลือจะเชื่อแต่มันไม่ขึ้นหน้าจอมาโชว์ว่าเราได้12ใบนะและก็น่าจะมีอีกหนึ่งที่นะครับที่คุณผู้ชมอยากดูนั่นก็คือโบนัสครับตรงนี้และก็ยอดเติมสะสมนั่นเองครับซึ่งเซิร์ฟนี้เนี่ยเราได้ทำการเติมไปทั้งหมดนะครับ8,498 แบงค์ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ก็นำ8,498 แบงค์เนี่ยไปคูณ5ดูนะนั่นก็คือราคาเติมทั้งหมดนั่นแหละฮะก็ประมาณ 40,000 กว่าบาทแต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่ายอดเติมทั้งหมดเนี่ยเราก็ได้มาจากการ donate จากที่คุณผู้ชมเนี่ยสนับสนุนผมมาก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากเลยนะฮะที่ donate มาให้กับ ID นี้และก็แน่นอนมีตังค์ที่ผมเติมเองไปด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็จะมาจากคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ช่วยกัน donate มาก็ต้องขอขอบคุณอย่างสูงเลยที่มาช่วยทำให้ ID นี้มันเติบโตนะฮะและก็นั่นแหละที่เติมไป 40,000 กว่าบาทถ้าเติมกับร้านเติมเกมมันก็จะถูกลงไปอีกนะอย่าลืมกลับมาที่การรีวิวตัวละครกันต่อครับคุณผู้ชมซึ่งเจ้าคิงนี่ผมก็ปั้นไป3,800,000แล้วนะและก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าตัวละคร UR ของผมทุกตัวเนี่ยไม่มีตัวไหนเป็น part 2เลยนะฮะมีไอ้หมอเนี่ยเจ้าเฮลไฟเฟมเนี่ยที่เราเกือบจะได้ part 2มาแล้วครับเราขาดแค่หินพัฒนาปีศาจอีกหนึ่งหินเราก็จะทำ part 2ได้ ซึ่งเจ้าคิงตัวนี้เนี่ยผมมีแผนที่จะทำเป็น 5 ดาวตัวแรกของทีมนะคุณผู้ชม ผมปั้นมันขึ้นไปหลายจุดมากๆแล้ว มันกลับตัวไม่ทันแล้วทำมันมาตั้งแต่นู่นเลยฮะ ตอนนี้ไม่มีข่าวเจ้าแฟลชประกายแสงนี่มันเข้าเลยนะ มันจะเล่นได้ถึง meta ที่แฟลชประกายแสงเข้า หรือก็คือมันน่าจะเล่นได้อีกประมาณ 2-3 เดือน แล้วก็เจ้าคิงนะครับเราจะเน้นเลือดให้มันสุดๆเลย เห็นไหมว่า HP ของเจ้าคิงเนี่ย3ล้าน6เลยนะ ยิ่ง HP ของเจ้าคิงเยอะนะครับจะยิ่งเก่งมากๆ และก็ของแท้อยู่แล้วเราต้องมีอาวุธเฉพาะ 3 ดาวด้วย ส่วนพวกอุปกรณ์หลักนะครับเราก็จะใส่เป็น HP เปอร์เซ็นต์ซึ่งผมยังหาได้ไม่ครบเลยนะขาดชิ้นแรกอยู่นะครับ และก็มาดูตัวที่ 2 ของเราฮะกับเจ้าเฟรย่าเปลวไฟ ที่ผมได้ทำการปั้นไปถึง3ล้าน6แสนแล้วนะ ซึ่งเจ้าเฟรย่าตัวนี้ก็ 4 ดาวฮะเราก็จะเน้น status ไปที่พลังโจมตีที่สูงถึง 660,000 และก็อาวุธของเฟรย่าเรายังไม่ได้ทำ3ดาว และก็พวกอุปกรณ์นะครับเราจะใส่เป็นพลังโจมตีกับโจมตีเปอร์เซ็นต์ซึ่งผมก็หาได้ 3 ชิ้นแล้ว ผมบอกเลยว่าผมค่อนข้างที่จะเกลือ off อุปกรณ์มากๆ และก็มาดูตัวต่อไปกับเจ้าเกวินที่พลังสูงถึง3ล้าน5แน่นอนฮะมันเป็นตัว buff speed speed มันก็จะสูงกว่าตัวอื่น กับความเร็ว 833 ครับของเจ้าเกวิน แต่ก็ยังถือว่าช้ากว่า top เซิร์ฟหลายๆคนอยู่นะคุณผู้ชม เจ้าเกวินนะครับเราก็ไม่ได้จัดอาวุธ 3 ดาว ซึ่งเจ้าเกวินตัวนี้ก็จะใส่เป็นโจมตีความเร็วหมดเลยทั้ง 4 ชิ้น มาดูที่ตัวต่อไปครับอะโตมิก3ล้าน4กับพลังโจมตี 460,000ก็คือผมปั้นเจ้าอะโตมิกเนี่ยไปทำ debuff ชำนาญบทขยี้เท่านั้น และอาวุธ3ดาวของอะโตมิกก็ไม่มีเหมือนกัน ส่วน off ก็ยังเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์อยู่แค่ชิ้นเดียว ยังหาอีก3ชิ้นไม่ได้สำหรับเจ้าอะโตมิก มาดูที่ตัวต่อไปครับเจ้ากุริบัสพลัง 3 ล้าน และซึ่งก่อนที่เฮลไฟมันจะเข้าเนี่ยผมได้ปั้นเจ้ากุริบัสนะครับเป็น damage หลักเลย แต่เมื่อเฮลไฟเข้ามาผมก็เลยย้ายของ damage หลักของเจ้ากุริบัสไปใส่เจ้าเฮลไฟ พลังเฮลไฟมาเลยเพิ่มขึ้นมาเร็วมากฮะซึ่งเจ้ากุริบัสก็มีอาวุธเฉพาะ 3 ดาวด้วย และเจ้ากุริบัสตัวนี้ผมก็ได้มาจาก support hero item เฉพาะก็เหมือนกันได้มาจาก support hero ที่เดียวกัน อุปกรณ์ก็จะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ2ช่อง อีก 2 ช่องล่างยังหาไม่ได้ แล้วมาดูตัวสุดท้ายครับกับเจ้าโบรอส UR พลัง2ล้าน4ซึ่งตัวนี้ผมก็ปั้นไว้เป็น core หลักเฉยๆเลยไม่ได้ลงอะไรมันเยอะมาก พลังโจมตีก็งันๆเลือดก็งันๆแถมเจ้าโบรอสมันยังเป็น 3 ดาวอยู่เลยคุณผู้ชม และซึ่งเจ้าโบรอสตัวนี้นะครับผมก็ได้มาจากการหมุนวงล้อ ซึ่ง1การันตีวงล้อผมก็น่าจะโดนไปประมาณ 4,500 มั้งเจ้าตัวนี้อาวุธเฉพาะ 3 ดาวก็ยังไม่มีเพราะว่าเซิร์ฟผมเนี่ย GM เขาไม่เอาอาวุธ 3 ดาวเข้ามาขาย แต่เซิร์ฟอื่นเขาเข้ามาขายฮะไม่เชื่อคุณผู้ชมดูซือริวอันดับหนึ่งของเซิร์ฟอย่างของคุณอีซี่แมนยังไม่มีอาวุธเฉพาะ 3 ดาวซือริวเลยซือริวตัวนี้เลยโหดมากเพราะว่าเครียดแค้น GM และก็อุปกรณ์นะครับเราจะใส่เป็น HP เพราะเราตัว damage เราเยอะแล้ว เราก็เลยจะเล่นเจ้าโบรอสนะครับเป็นแบบแทงๆนิดนึงก็จะรีวิวครบทั้ง 6 ตัวแล้ว แล้วก็มาดู damage การตีบอสโบรอสกันบ้างดีกว่า ซึ่งก็จะเป็นบอสโบรอสร่าง2นะ และนี่ก็คือ damage ที่ทำได้ฮะ 3,100 กว่าล้าน ซึ่งเราตีแค่ทีเดียว เราก็ได้กล่องอันสุดท้ายแล้ว แต่กล่องอันเนี้ยนะคุณผู้ชม ตั้งแต่ผมตีมันมา มันยังไม่เคย drop ของทองให้ผมเลยสักอันเดียว มันมีของทองอยู่จริงหรือเปล่าวะเนี่ย ตี3ครั้งแล้วก็อยู่อันดับ3ของกิวนะคุณผู้ชม ส่วนอันดับ1ครับคุณฮิซี่แมนล่อไป 24,000 กว่าล้าน ห่างกับเราเกือบ 3 เท่า โอเคครับ เมื่อมีการรีวิว ID เราก็ต้องมาไต่ลานประลองให้ดูกันสักหน่อยหนึ่ง ซึ่งผมก็อยู่อันดับที่ 11 ของเซิร์ฟนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาไต่ขึ้น top เซิร์ฟกันดีกว่า โอ้โหตีจนเหนื่อยเลยนะเนี่ย top เซิร์ฟอันดับ1ถึง9เดือดตึงกันทุกคนเลยฮะผมไม่สามารถชนะได้เลยก็คงจะหนีไม่พ้นคนนี้แล้วล่ะฮะอันดับ10อย่างนั้นเลย มาครับมาดูการต่อสู้นี้ก็ดีกว่า แล้วผมได้เปิดก่อนครับตอมิกคิลซึมประหลาดไปก่อนเลยดอกนี้ที่ชนะบอกก็ยี่ไปทุกตัว แล้วได้ stun ไป1ดอก ตามด้วยคิงบัฟ ultimate เข้ามา แล้วเฟรย่าเปลวไฟผมกระโดดปาดไปดอกนี้โอ้โห18ล้าน damage ครับคุณผู้ชม แล้วโกริบาเราไล่โจมตีต่อครับดอกนี้โดนไป18ล้าน damage เหมือนกัน แล้วนอนเทงเต้งไปแล้วครับ1ตัวแล้วยังมีไล่เตะต่อ1ที2ล้านแสน damage แล้วโบรอสผมกระโดดยิงเข้าไปดอกนี้ครับ4ล้าน5แสน4ล้าน4แล้วตาเขาสวนกลับคืนมาบ้างครับไล่โจมตี ulti เข้ามาโดนโบรอส stun ไป1ดอกแล้วคิงเขา buff ครับเพราะคิงเขาไม่ใช่วุฒ3ดาวนะแต่ว่าโกริบาเขาออกมาดอกนี้ครับเป็นวุฒ3ดาวแล้วยิงเข้ามา11ล้าน damage มาต่อที่เกวินครับ stun โบรอสอีกหรือเปล่าครับโดนตัวไหนเอาไปโดนตัวหลังพอดีเลยว่ะแต่ว่าเรามีล้าง stun ได้คุณผู้ชมไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหาครับแล้วต้องมีประหลาดไปดอกนี้30ล้านหายไป2ตัวแล้วโดนอะไรครับเนี่ยโดนพิษกระเพราไม่แรงจะจัดและเหลือแค่ตัวเดียวแบบนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วหรือเปล่าเรียบร้อยเลยฮะนี่เลยคุณผู้ชมดู damage จากเจ้าเฟย่าใน45ล้านเลยนะครับและก็เจ้าตัวมีอีก44ล้านก็น่าจะโชว์การ PVP ไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็เดี๋ยวรอผมไปปั้นตัวอีกสักนิดหน่อยก่อนเดี๋ยวรับรองเดี๋ยวไต่ขึ้น top เซิร์ฟได้แน่นอนส่วนใครที่อยากจะดูคลิป100วันใน One Punch Man ของเซิร์ฟนี้นะฮะให้พิมพ์คอมเมนต์มาว่าไปตัดคลิปและเดี๋ยวพอผมมาเห็นคอมเมนต์ผมจะได้รีบไปตัดคลิปให้คุณผู้ชมดูส่วนในวันนี้ผมโปรเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันเมื่อเราเจอกันไปละจุ๊บจุ๊บ